สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลนะครับ ก็จะมาคุยกันหลังเกมฟุตบอลไทยลีกเมืองทองเปิดบ้านแพ้กับเชียงรายยูไนเต็ดไป1-0นะครับ จากลูกยิงของเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์ในครึ่งเวลาแรกนะครับสำหรับผู้เล่น11ตัวจริงนะครับ ฝั่งเมืองทองมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูโสพลวิทย์ลักญาติกองหลัง 4 คนชาติชายแสงดาว ชองคอสบินลองธีรพัฒน์เลาหบุตร ทิสตองโด กองกลาง 3 คนวีรเทพป้อมพันธ์พิชาอุทราคณะคำยก ส่วน3ประสานในเกมรุกเป็นเจริญศักดิ์วงกรวิลเลียนป๊อปแล้วก็สเตฟานเชโปวิช ส่วนทางฝั่งเชียงรายยูไนเต็ดในระบบ 3-4-3 หรือ 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูสรานนท์อนุอินทร์กองหลังดิเอโก้แลนดิสเวลโกฟิลิโปวิชบานภกิจพรามณีนะครับ วิงแบ็กสองข้างธนุการถิ่นจอมกับมนตรีพลสวัสดิ์ส่วนกองกลาง 3 คนอธิคุณมีท้วมศิวกรเตียตระกูล ทักษนัยใจหานส่วนกองหน้ามีบิลโรซิมาจับคู่กับเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์นะครับโดยที่บอกว่าเป็น 3-4-3 เนี่ยเพราะว่าทักษนัยเหมือนจะขึ้นไปในจังหวะเกมรุกบางจังหวะบ้างนะครับสำหรับรูปเกมโดยภาพรวมนะครับก็จะเป็นฝั่งของเมืองทองยูไนเต็ดที่ได้บุกใส่เชียงรายยูไนเต็ดเป็นหลักนะครับซึ่ง เมืองทองโอกาสเยอะมากๆในเกมนี้นะครับแต่ก็ถือว่าใช้โอกาสได้เปลืองทีเดียวเลยนะครับสำหรับฝั่งของเมืองทองมีโอกาสจากลูกยิงของทิสตองโดคคณะคำยกในช่วงครึ่งเวลาแรกครึ่งหลังวิรเทพป้อมพันธ์วิลเลียมป๊อปมีโอกาสสเตฟานเชลปวิชก็มีโอกาสแล้วยิ่งลูกของธีรพัฒน์ลหบุตรที่โอกาสโหม่งไปโยนเสานี่ถือว่าน่าเสียดายที่สุดแหละครับ ซึ่งทางฝั่งเชียงรายยูไนเต็ดก็ถือว่าเป็นฟุตบอลสไตล์ที่เขาถนัดนะครับมาเล่นเกมรับแล้วรอจังหวะสวนกลับซึ่งในเกมนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับจากเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์ที่มายิงในจังหวะสวนกลับตัดบอลได้นะครับซึ่งเศรษฐศิษย์เนี่ยได้บอลจากจังหวะที่ศิวกรตัดกลางสนามเข้ามาให้นะครับซึ่งก็จบเกมเป็นเชียงรายชนะเมืองทอง1-0นะครับ ภาพรวมเกมเชียงรายในวันนี้สิ่งที่ต้องปรับประเด็นแรกผมมองเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กนะครับทางฝั่งของเวลโกฟิลิปโปวิชกับดิเอโกแลนดิสนะครับทางฝั่งซ้ายฝั่งนี้เนี่ยแหละครับเวลโกฟิลิปโปวิชยังต้องปรับตัวพอสมควรนะครับการเล่นความมั่นใจกับทีมยังดูค่อนข้างน้อยนะครับการกะจังหวะต่างๆยังดูจะไม่เข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่สำหรับเวลโกฟิลิปโปวิชนะครับซึ่งในช่วงครึ่งเวลาหลังก็ต้องส่งธนศักดิ์ศรีใสลงมาเพื่อทำให้เกมรับนิ่งขึ้นนะครับในการที่จะยันสกอร์ 1-0 ให้อยู่ซึ่งก็ถือว่าต้องปรับตัวต่อไปนะครับสำหรับเวลโกฟิลิปโปวิชส่วนตำแหน่งศูนย์หน้าอย่างบิลโรซิมาที่ลงในวันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์กว่าที่ผมคาดเอาไว้พอสมควรนะครับเพราะว่าด้วยอายุอานามที่มากขึ้นสำหรับเขานะครับซึ่งมีบิลโรซิมาเนี่ยทำให้เกมรุกของเชียงรายเนี่ยเล่นกันได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าบิลเนี่ยเป็นตัวพักบอลที่ดีมากๆในเกมนี้นะครับซึ่งเขาสามารถไหลต่อให้เศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์รวมไปถึงทักษนัยใจหาญสอดขึ้นมายิงได้นะครับซึ่งผมถือว่าบิลทำได้ดีมากๆในเกมวันนี้นะครับสำหรับทางฝั่งของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ วันนี้ก็ถือว่าครองบอลบุกได้ตามสไตล์ที่มาริโอต้องการเลยครับมาริโอเวครองบอลขึงเกมรุกทำได้ดีทุกอย่างแต่ว่าลักษณะคล้ายๆฤดูกาลที่แล้วเลยล่ะครับก็คือการจบสกอร์ที่ทำได้นะครับซึ่งวันนี้สเตฟานเชปวิชก็ถือว่ามีโอกาสนะครับแต่ก็ถือว่าโอกาสที่เขามีเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับถ้าเทียบกับการที่เมื่อก่อนเมืองทองยังมีศูนย์หน้าที่ชัวร์กว่านี้อย่างธีรศิลป์แดงดาหรือว่าอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับซึ่ง เกมวันนี้เขาก็ถือว่าได้เล่นเต็มเกมแต่ก็ทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับต้องก็ถือว่าถ้าบุรีรัมย์มีดามิลเชเดเยฟเมืองทองก็มีเชโปวิชนี่แหละครับที่ต้องปรับนะครับซึ่งก็ต้องดูเกมต่อๆไปนะครับส่วนสิ่งดีอื่นๆที่เมืองทองมีในวันนี้ที่ผมมองเป็นการเล่นของชองคลอสบิลองนะครับที่ถือว่ามาแทนลูคัสโฮชาได้ดีเลยมีความแน่นในแผงเกมรับนะครับแล้วก็การออกบอลยาวของเขาก็ทำได้ดีนะครับสำหรับชองคลอสบิลลองมีจังหวะวางยาวในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับให้วิลเลียมป๊อปไปให้สวยๆเลยครับจังหวะนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเขานะครับที่มาทดแทนลูคัสโฮชานะครับในตำแหน่งนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับในวันนี้สำหรับการคุยหลังเกมก็ยังเป็นเชียงรายยูไนเต็ดนะครับที่มีความแน่นอนกว่าในลักษณะของเกมแบบนี้นะครับในการเจอทีมใหญ่ที่สามารถเก็บชัยชนะเหนือเมืองทองไปได้นะครับส่วนเชียงรายเนี่ยเกมที่จะเจอเกมเล็กๆที่ต้องเป็นลักษณะบุกบ้างเนี่ยจะเป็นอย่างไรต้องดูกันต่อไปนะครับซึ่งวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ